Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งเพิ่งกลับมาจากตลาดค่ะ ได้ของกินมาเยอะเลย นี่ก็เพิ่งออกจากครัว ไปช่วยคุณแม่เอาของออกจากตะกร้าค่ะ เวลาไปตลาด ที่บ้านของเราจะพกตะกร้าสานไปด้วย เอาไว้ใส่ของที่เราซื้อ เพื่อลดการใช้พลาสติกค่ะ คุณแม่เคยบอกว่า ขยะพลาสติกเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะย่อยสลายหมด ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศมากค่ะ ถ้าเป็นไปได้ หากเราลด ละ เลิกได้ก็ควรช่วยกันนะคะ วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง มีคนอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดด้วยนะ ทายสิคะใครเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ น้องต้นกล้านั่นเอง ใครอยากไปตลาดกับน้องต้นกล้าบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสนุกกับนิทานเรื่อง ต้นกล้าไปตลาดกันเลย
ต้นกล้าไปตลาด เรื่องน้านกฮูก ภาพกัณฐิกาสุทธิอาจ ต้นกล้าดีใจ ไปตลาดกับพี่ จูงมือดีดี พี่จ๋าไปด้วยกัน ตลาดใกล้บ้าน อาหารสดใหม่ ของกินหลากหลาย ของใช้ก็มี แผงขายผลไม้ ของใหม่วันนี้ แม่ค้าใจดี ชี้ชวนเชิญชิม ผักสดจากสวน ล้วนมีคุณค่า พี่ชวนต้นกล้า มากินผักกัน ซอยนี้ขายไข่ ไก่เป็ดวัวหมู กุ้งหมึกปลาปู ดูละลานตา แม่ซื้อกับข้าว เราขอซื้อขนม พี่น้องแก้มกลม ซื้อขนมอะไรดี ต้นกล้าสุขใจ ไปตลาดกับพี่ ขนมอร่อยดี วันนี้สนุกจัง
วันหน้าเราไปเที่ยวตลาดด้วยกันดีไหมคะ ตลาดแถวบ้านเพื่อนๆคนไหนมีอะไรน่าสนใจ ขอที่มีขนมเยอะๆ มีอาหารอร่อยๆ อยากแนะนำตลาดไหน บอกกุ๋งกิ่งได้นะ แล้วเราจะได้ไปด้วยกัน เดินเลือกซื้อของให้จุใจไปเลย <laughs> สัปดาห์หน้ามาติดตามความสนุกของนิทานเรื่องใหม่ ที่กุ๋งกิ๋งจะเอามาฝากทุกคน ที่นี่กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์มาเป็นเพื่อนกันกด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ด้วยนะคะ อยากคุยกันต่อ ตามไปที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์นะคะ พบกันใหม่วันศุกร์ทาง YouTube แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ